เกษตรกรที่ปลูกผักบริเวณใต้อ่างกุดลิงง้ออำเภอเมืองอุดรธานีเริ่มประสบปัญหาขาดน้ำต้องอาศัยแหล่งน้ำสำรองมาใช้เพาะปลูกหวั่นช่วงเดือนมีนาคมอาจต้องหยุดปลูกผักส่งท้องตลาด จากปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงขึ้นส่งผลให้อ่างเก็บน้ำกุดลิงง้อตำบลนาดีอำเภอเมืองอุดรธานีระดับน้ำเหลือน้อยมากจนถึงระดับก้นอ่างที่อ่างเก็บน้ำกุดลิงง้อซึ่งมีความจุ 6.44 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ขณะนี้เหลือเพียง 0.400 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 6.211% ต่ำกว่าเกณฑ์กำหนดถึง 60% ทางชลประทานไม่สามารถปล่อยน้ำออกมาให้เกษตรกรได้ซึ่งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรที่ปลูกผักสวนครัวเช่นผักคะน้าผักบุ้งจีนใบโหระพาใบกระเพราต้นหอมโดยผักเหล่านี้ชาวบ้านจะนำไปส่งตลาดเมืองทองซึ่งเป็นตลาดขายส่งผักและผลไม้ของภาคอีสานตอนบนและบางส่วนก็จะนำไปส่งตามห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองอุดรธานีสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในช่วงหน้าแล้งเป็นอย่างดี แต่ในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาหลังจากที่อ่างเก็บน้ำกุดลิงง้อประกาศงดปล่อยน้ำเนื่องจากปริมาณน้ำต่ำกว่าเกณฑ์ชาวบ้านที่ทำการเพาะปลูกพืชผักที่อยู่ใต้อ่างต้องอาศัยแหล่งน้ำที่ได้ทำขึ้นเพื่อเก็บน้ำไว้สำรองและปรับการรดน้ำจากเดิมวันละ2 ครั้งมาเป็นวันละ1 ครั้งเพื่อประหยัดน้ำแต่มาปีนี้น้ำที่สำรองไว้อาจจะหมดเร็วกว่ากำหนดก็คงจะปลูกเป็นชุดสุดท้ายเนื่องจากเกรงว่าเดือนมีนาคมอาจไม่มีน้ำในการเพาะปลูกอีกต่อไปซึ่งจะทำให้ชาวบ้านอาจต้องเสียรายได้ครอบครัวละหลายหมื่นบาทวอนให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือแม้กระทั่งน้ำที่ใช้อุปโภคและบริโภคก็คงจะไม่มีด้วย